ช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าอากาศในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยเต็มไปด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็กทุกคนที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้ในระยะยาวเลยครับวันนี้นะเลยจะมาพูดถึงเรื่องของการล้างจมูกซึ่งการล้างจมูกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เราชะล้างสิ่งสกปรกที่อาจเกาะอยู่ในโพรงจมูกของเราได้เป็นอย่างดีการล้างจมูกนะก็คือการทำความสะอาดโพรงจมูกโดยการใส่น้ำหรือหยอดน้ำเข้าไปในโพรงจมูกจะช่วยในการชะล้างคราบมูกหรือหนองบริเวณโพรงจมูกรวมถึงฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยที่เกาะอยู่ตามผนังจมูกหรือหลังโพรงจมูกออกทำให้โพรงจมูกของเราสะอาดหายใจได้โล่งขึ้นน้ำที่ใช้นะก็จะแนะนำให้ใช้น้ำเกลือที่ความเข้มข้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมีคุณสมบัติช่วยลดความเหนียวของน้ำมูกและยังทำให้เชื้อโรคเนี่ยไม่เจริญเติบโตอีกด้วยประโยชน์ของการล้างจมูกมีอะไรบ้างล่ะก็จะช่วยล้างมูกเหนียวข้นที่เราเนี่ยไม่สามารถระบายออกเองได้ทำให้โพรงจมูกของเราสะอาดอาการหวัดเรื้อรังเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหไอจามอยู่ตลอดเวลานะครับก็จะช่วยป้องกันการลุกลามของเชื้อโรคจากจมูกแล้วก็ไซนัสไปสู่ปอดได้ช่วยลดจำนวนเชื้อโรคของเสียสารก่อภูมิแพ้และสารที่เกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายที่มีต่อสารก่อภูมิแพ้ทำให้ความชุ่มชื้นแก่เยื่อบุจมูกบรรเทาอาการคัดแน่นจมูกทำให้หายใจโล่งขึ้นบรรเทาอาการระคายเคืองในจมูกการล้างจมูกก่อนนะครับจะสำหรับคนที่ใช้ยาพ่นเนี่ยจะทำให้การพ่นจมูกเนี่ยมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นครับ แล้ววิธีการฉีดน้ำเกลือเข้าไปในจมูกก็ก้มหน้าเล็กน้อยครับหรืออยู่ในท่าที่เราเนี่ยตั้งหัวตรงนะครับแล้วก็สอดปลายกระบอกฉีดยาเข้าไปนะครับในรูโพรงจมูกที่จะล้างกันวันนี้มีวิธีมาสอนด้วยมาบอกด้วยนะวางปลายกระบอกฉีดยาแนบรูจมูกด้านบนหายใจทางปากหรือกลั้นหายใจจากนั้นให้ฉีดน้ำเกลือเข้าไปในโพรงจมูกครับจนน้ำเกลือเนี่ยจนน้ำเกลือและน้ำมูกเนี่ยไหลออกจากทางปากหรือออกจากทางรูจมูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเราเนี่ยก็สั่งน้ำมูกมาพร้อมๆกันทั้งสองข้างเลยครับไม่ต้องอุดรูจมูกอีกหนึ่งข้างนะทุกคนรวมถึงเราเนี่ยก็สามารถบ้วนน้ำเกลือออกมาแล้วก็น้ำมูกส่วนที่ไหลลงคอเนี่ยบ้วนเสมหะบ้วนน้ำมูกที่ไหลลงคอทิ้งออกมาเลยครับทำซ้ำหลายๆครั้งในแต่ละข้างนะครับทำจนไม่มีน้ำมูกเหนียวๆออกมาที่สำคัญนะครับหลังจากล้างจมูกแล้วต้องล้างอุปกรณ์ที่ใช้ล้างจมูกเนี่ยให้สะอาดหลังจากการใช้ทุกครั้งด้วยล้างด้วยน้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจานอะไรก็ได้ครับล้างให้สะอาดแล้วก็คว่ำเอาไว้ให้แห้ง แล้วสำหรับบางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเราล้างจมูกได้บ่อยแค่ไหนแล้วอันตรายหรือเปล่าต้องบอกเลยนะครับว่าการล้างจมูกเนี่ยล้างได้อย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับครั้งแรกก็คือช่วงตื่นนอนตอนเช้าและอีกครั้งก็คือช่วงก่อนเข้านอนหรือเมื่อเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เรามีน้ำมูกเยอะมากเลยเรารู้สึกแน่นจมูกไม่สบายจมูกเลยคันจมูกอยู่ตลอดเวลาหรือก่อนที่เราจะใช้ยาพ่นจมูกก็ได้แนะนำให้ทำในช่วงท้องว่างนะครับเพราะจะได้ไม่เกิดอาการอาจจะอาเจียนได้เพื่อเป็นการป้องกันเนาะสำหรับข้อควรระวังนะครับน้ำเกลือและอุปกรณ์ที่ใช้ล้างจมูกจะต้องสะอาดเพราะว่าการเปิดทิ้งไว้และการใช้ต่อเนื่องนานๆจนกว่าจะหมดเนี่ยอาจทำให้มีเชื้อโรคสะสมอยู่ได้ นอกจากนี้นะครับก็ควรล้างจมูกเมื่อมีน้ำมูกเหนียวข้นจำนวนมาก ถ้าน้ำมูกใสๆและมีจำนวนเล็กน้อยก็ให้เราเนี่ยสั่งออกมาแทนก็ได้ หลังจากฉีดน้ำเกลือเข้าไปในโพรงจมูกแล้วให้สั่งน้ำมูกออกทันทีนะครับ อย่ากลั้นหายใจเพื่อกักน้ำเกลือให้ค้างอยู่ในจมูกนาน เพราะน้ำเกลืออาจจะไหลย้อนเข้าไปในไซนัสและการสั่งน้ำมูกเนี่ยก็ให้สั่งเบาๆครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องอุดรูจมูกอีกข้างหนึ่งนะ เพราะอาจทำให้แก้วหูเราเนี่ยทะลุได้ สำหรับใครที่รู้สึกว่าคัดจมูกบ่อยๆ หรือเริ่มจามบ่อยๆ การล้างจมูกนะครับ ก็เป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ยังไงก็ลองทำกันดู แล้ววันนี้มีวิธีการล้างจมูกมาฝากทุกคนกัน ไปดูได้เลยครับ
มาเลยครับทุกคนเรามาล้างจมูกกันดีกว่าครับนี่เตรียมน้ำเกลือไว้นะครับน้ำเกลือสำหรับล้างจมูกเท่านั้นแล้วก็สลิงครับจากนั้นครับดูดน้ำเกลือขึ้นมา นี่ แล้วก็อ้าปากเล็กน้อยนะครับก้มศีรษะลงเล็กน้อยอ้าปากเล็กน้อยแล้วก็กลั้นหายใจนะครับเริ่มเลยนะครับ อ่าสังเกตใช่ไหมครับเวลาเราฉีดเข้าไปจากฝั่งหนึ่งน้ำเกลือจะมาอีกฝั่งหนึ่งหรือออกมาจากทางปากของเราด้วยนะครับอันนี้เป็นการล้างเอาสิ่งสกปรกรวมถึงมูกหรือน้ำมูกนะครับแล้วก็ฝุ่นนะครับที่เกาะอยู่ในโพรงจมูกของเราเนี่ยให้ออกมาด้วยนะครับการล้างจมูกมีประโยชน์มากๆนะครับน้องๆหนูๆเด็กๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้นะครับการล้างจมูกนะครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยลดอัตราการเกิดโรคภูมิแพ้ครับแล้วก็การระคายเคืองในโพรงจมูกเยื่อบุผนังจมูกอักเสบนะครับอ่ะล้างฝั่งนี้ไปแล้วเดี๋ยวเรามาล้างฝั่งนี้กันต่อครับ นี่ฮะง่ายๆครับอ้าปากกลั้นหายใจก้มศีรษะลงเล็กน้อยครับ สบายจมูกมากๆเลยครับแล้วที่สำคัญนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บไม่ต้องกลัวว่าจะสำลักนะครับกลั้นหายใจแค่นี้เลยครับง่ายๆเลยอย่าลืมนะครับทำได้ในทุกๆวันแล้วก็ <coughs> สามารถล้างจมูกได้วันละสองครั้งก็คือตื่นมาตอนเช้าแล้วก็หลังจากกลับมาจากข้างนอกแล้วก็คือก่อนนอนนั่นเองครับอย่าลืมดูแลสุขภาพของโพรงจมูกคุณในทุกๆวันสวัสดีครับ